มาใหม่อีกคันโคตรสวยครับ กับรถครอบครัวยอดนิยม TOYOTA FORTUNER รุ่นท็อปสุด สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล เครื่องดีเซลครับ ป้ายแดงแพงมากครับ ประมาณล้านสามเกือบล้านสี่เป็นมือสองวันนี้เราขายเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคมเดิมจากโรงงาน กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์สวย ไฟตัดหมอกด้านหน้ามีมาให้ สอง จุด ล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบ สิบเจ็ด ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมดิสเบรกคู่หน้า ไฟเบรกฮาโลเจนดีไซน์โฉบเฉี่ยว เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo ชุดแต่งโครเมียมพร้อมกล้องมองหลัง ภายในกว้างพร้อมเบาะนั่ง สาม แถวตอน แอร์หลังคามีให้รอบคัน พวงมาลัย power multi function พร้อม cruise control หน้าจอทัชสกรีนฟังก์ชันจัดเต็ม แอร์ออโต้พร้อมหน้าจอดิจิตอลเกียร์ออโต้ขับสบายพร้อมลายไม้ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าสภาพเหมือนใหม่ เบาะหลังกว้างนั่งได้เยอะ ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ออปชั่นจัดเต็ม เครื่องยนต์ดีเซล ดี โฟร์ ดี สามพัน ซีซี น็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิม คานหน้าเดิมพร้อมเลขคัสซี ฝาโปรงเดิมซีลกาวอยู่ครบ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ แปดพัน ปลายๆเองครับ ซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และตัวนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่าง เรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันเลขไมล์แท้ครับ ถ้าใครชอบสนใจมองหาอยากได้จัดเลยนะครับ
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า ห้า ไร่ มีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คัน